สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องมีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของคลิปยาวให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นเจ้า Hyundai H1 นะคะพี่ๆคันนี้เลยนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 939,000 เท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะมาพร้อมกับตัวบอดี้สีดำเนาะตัวนี้จะเป็นตัว 2.5 Elite นะคะ รถปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 80,000 กว่าๆนะคะ ขอประทานอภัย 929,000 นะคะพี่ๆค่ะ 929,000 เท่านั้นเนาะสำหรับใครที่สนใจหรือกำลังตามหาในส่วนของรถตู้นะ เอาไปใช้งานแบบส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะ อยากได้แบบ รูปทรงสวยๆ สักหน่อยนะคะ คันนี้แนะนำเลย เป็นรถตู้แบรนด์เกาหลีเนาะพี่ๆเนาะฮุนไดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ขายดีของทางร้านนะคะ เข้ามาไวเข้ามากี่รอบก็คือหมดไวทุกรอบนะคะ หากใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะที่ 093 นะคะ 132 1903 ค่ะ 093 132 1903 นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะพี่ๆค่ะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ หากสนใจแล้วสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลย <coughs> เนาะคันนี้ก็จะเปิดประตูได้2ฝั่งด้วยนะคะ ประตูก็ไฟฟ้านะพี่ๆเนาะมาดูในส่วนของ detail ตัวรถกันดีกว่าค่ะอ๋อน้องบินลืมบอกไปฟรีดาวน์จัดเต็มคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 18,000นะคะพี่ๆค่ะ เนาะฟรีดาวน์จัดเต็มนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 18,000เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีออกรถในงบ 30,000 ได้เลยนะพี่ๆนะอ่ะมาดูในส่วนของ detail กันดีกว่า ด้านหน้านะคะกระจังด้านหน้าก็จะแต่งโครเมียมนะพี่ๆเนาะเป็น layer เป็นชั้นนะคะ จะมีสัญลักษณ์แบบฮุนไดเนาะแสดงชื่อรุ่นนะคะมาให้ดวงไฟด้านหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ จะมีไฟหรี่และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยพี่ๆจ้ะ กระจังด้านหน้ารอยแตกรอยร้าวอะไรไม่มีนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของสภาพตัวรถคือไม่มีรอยขนแมวรอยขีดข่วนเนาะทางร้านจะ warranty ในส่วนของโครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ ซื้อไปแล้วตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนให้เลย 100%นะคะคันนี้ตัวบอดี้รถจะเป็นสีดำเนาะพี่ๆเนาะ ดูในส่วนของยางกันบ้างคันนี้ได้ยางกู๊ดเยียร์ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นยางใหม่นะคะ ปี 2025 เลย นะคะยางใหม่ปี 2025 ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแบบซีซีเป็นก้านเล็กๆเนาะก็เป็นแม็กเดิมของฮุนไดนะคะ ยางดอกหนาใช้งานได้เลยยาวๆนะคะ ซุ้มล้อคลิปล็อกต่างๆเนาะ ตัวนงตัวน็อตคือสภาพเดิมๆนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะพี่ๆค่ะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ เป็นสีดำสีดำสีเดียวกับตัวรถแต่สลับสีดำด้านนะคะ กระจกก็ยังเดิมๆโรงงานนะคะ สัญลักษณ์ฮุนไดอะไรก็คือยังอยู่ติดฟิล์มใหม่รอบคัน มือจับก็สีเดียวกับตัวรถนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของภายในกันครับ นี่เลยภายในคือถือว่าให้มากว้างมากอะพี่เริ่มกันที่แผงประตูดีกว่า นะคะ เริ่มกันที่แผงประตูดีกว่าแผงประตูก็จะได้กระจกนะคะปรับออโต้อยู่ที่ฝั่งคนขับเนาะพี่ๆเนาะ ตรงนี้นะคะเบ้ามือจับก็จะแต่งเป็นลายไม้มาให้ตรงนี้จะเป็นหนังเนาะระบายอากาศได้ด้วยนะคะ มีผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะมือจับตรงนี้มีมาให้เนาะเวลาขึ้นลงรถจะได้สะดวกเนาะในส่วนของพวงมาลัยนะคะพี่ๆค่ะก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะรับสายวางสายได้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรได้เลยคันนี้ได้กุญแจ2ดอก ครบนะครับ กุญแจครบ2ดอกเนาะแล้วก็ในส่วนของ ประตูนะคะก็จะเปิดควบคุมจากคนขับได้เลย โอ้ เสียงดีมากนะคะ นี่สามารถที่จะควบคุมผ่าน คนขับได้เลยนะคะประตูด้านข้างเนาะพี่ๆเนาะเปิดได้นะคะเลขไมล์ก็อยู่ที่ 85,987 กิโลนะคะรับประกันว่าเป็นไมล์แท้เนาะหน้าจอก็ทัชสกรีนได้จ้ะพี่ๆจ๋า ทัชสกรีนได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ นี่เลย เนาะเชื่อมต่อบลูทูธได้เรียบร้อยนะคะ น่าใช้มากนะคะตรงนี้ก็จะไปปรับอุณหภูมิ นะคะ นี่ปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะพี่ๆนะ เลิศมากนะคะน่าจะเป็น Air Duo หรือเปล่า นะคะ มันก็จะสามารถ เป็นเกียร์ออโต้นะพี่นะช่องเสียบ USB นะคะตรงนี้ก็เป็นจุดบุหรี่เนาะแล้วก็ใส่ของกระจุกกระจิกได้ด้านล่างก็จะมีเป็นที่ วางแก้วน้ำนะคะอันนี้แอบนิดหนึ่งนะคะใส่ได้2แก้วนะพี่ๆเนาะ ก็จะล็อกนะคะให้พอดีเลยตรงนี้เป็น power outlet นะคะเบรกมือนะเป็นแบบดึงนะคะพี่ๆค่ะตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้2ใบเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าคนเยอะนะคะผู้โดยสารเยอะก็สามารถที่จะปรับขึ้นได้นะพี่ๆ อึ๊บ อันนี้สามารถปรับขึ้นได้นะคะแล้วก็จะเพิ่มที่นั่งมาอีกหนึ่งที่นะตรงนี้ก็จะมีเป็นพนักพิงมือให้ด้วยก็สะดวกคนขับเนาะพี่ๆเนาะ ด้านบนนะคะก็จะมีเป็นที่ใส่แว่นตานะคะไฟเพดานใช้งานได้ปกติสว่างมากอะ ใช่ไหมเปิดทั้งสองดวง นะครับ บังแดดนะคะมีกระจกมาให้เรียบร้อยเลย พร้อมไฟส่องสว่างกระจกถือว่าให้มาใหญ่นะคะพี่ๆถือว่าให้มาใหญ่เลยในส่วนของกระจก กล้องหน้านะคะมีให้เรียบร้อยกระจกหลังก็ตัดแสงได้นะคะ ไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อ นี่ประตูออโต้นะคะ เปิดปิดออโต้ไฟฟ้านะคะพี่ๆขาทั้งสองฝั่งเลยเนาะ นี่ในส่วนของเบาะนะคะ ก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้นะคะ คุ้มมากอะเบาะคือใหญ่มากนั่งสบายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหน้าจอทีวีนะคะ ไว้ให้น้องๆหนูๆไว้เปิด YouTube นะคะ ดูการ์ตูนหรือว่าฟังเพลงอะไรได้ก็คือเดินทางไกลไม่มีเบื่อนะคะ แอร์ก็จะมีให้ทุกจุดที่จับ นะคะ ก็จะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ไฟเพดานนะคะ ในส่วนของฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะคะ ยันระอักขระอะไรก็คือไม่มีมากวนใจ เบาะใหญ่นั่งสบายมากอะ ตรงกลางก็จะมีเป็นเบาะเสริมให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าผู้โดยสารเยอะเพื่อนเดินทางเยอะนะคะ ก็สามารถที่จะ เปิดนะคะ ใช้เบาะกลางได้เลยทีในส่วนของเบาะมันจะเป็นเบาะแบบเบาะรางนะพี่ๆเนาะ ก็สามารถที่จะเลื่อนนะคะ ไปหน้าไปหลังได้เป็นเบาะราง ตรงข้างๆนะคะ ก็จะเพิ่มเป็นที่วางแก้วน้ำมาให้เนาะ นี่นะคะ นี่อันนี้เบาะเสริมนะพี่ๆนะอยู่ตรงกลาง ที่วางแก้วน้ำก็จะมีให้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะมีส่วนช่องนะคะ power outlet ไว้ชาร์จแบตได้นะครับ ลำโพงอะไรก็คือมีให้ทุกจุดนะพี่ๆเนาะ น่าใช้มากนะคะ พรมกระดุมคือมีมาให้แล้วเรียบร้อย นะ ก็เหมาะสำหรับการเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะคะ แต่ถ้าใครอยากเอาไปเป็นรับส่งนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ เอาไปรับส่งนักท่องเที่ยวเนาะต้องการไปจดประกอบการป้ายเหลืองก็สามารถบอกเราได้นะคะ เรามีในส่วนของไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองด้วย ดูในส่วนของบั้นท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ สปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3เสาอากาศมีมาให้นะคะ กระจกหลังละลายฝ้าเส้นละลายฝ้าไม่ขาดเลยที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ สัญลักษณ์ฮุนไดนะคะ H1 มีมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่รุ่น Elise นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดเลยค่ะพี่ๆไฟทับทิมอะไรมีมาให้เนาะไฟท้ายดวงโตๆกันไปเลย นะครับ นี่ก่อนออกรถนะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะ ประตูเปิดออโต้ได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ตรงนี้ก็ไว้ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ มีไฟส่องสว่างตรงทางเดินให้ น็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ รถไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเนาะ หากใครสนใจค่ะพี่ๆขา Hyundai H1 นะคะ 2.5 Elise ปี 2020 ค่าตัวอยู่ที่ 929,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะที่ 0931321903 นะคะ 0931321903 โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะ จัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคส มีบริการทำสัญญาถึงบ้าน มีบริการส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลย หากใครสนใจก็รีบติดต่อสอบถามข้อมูลกันมานะคะ ช้าหมดอดจองนะพี่นะมัวแต่มองคือบอกเลยว่ารถติดจองแน่นอน เพราะรถของเรานะคะ เน้นมาไวไปไวมากๆนะคะ เข้ามาปุ๊บติดจองปั๊บเลยทันทีนะสำหรับคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนอยู่ประมาณ 18,000นะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครต้องการจะซื้อเนาะต้องมีรายรับประมาณสัก 40,000นะคะ 35,000 40,000 ขึ้นไปนะ ก็สามารถปรึกษาเอกสารก่อนได้นะคะ ทักมาพูดคุยได้เลยหรือคอมเมนต์มาได้นะคะ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ได้เลยเดี๋ยวน้องบินทักหา เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ น้องบินก็ขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคย คลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดจะมีรถสักคันนะคะ คิดถึงน้องบินเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ หากมีคำพูดไหนผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ